ข้อมูลอันดับบุคคลที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน instagram ณ ปัจจุบัน ไม่รวมบัญชีทางการของ instagram เรียงตามลำดับมีดังนี้ คริสเตียโน โรนัลโด นักฟุตบอลระดับโลกชาวโปรตุเกส ครองอันดับหนึ่งด้วยจำนวนผู้ติดตามประมาณ 664 ล้านคน ซึ่งเป็นบุคคลที่มียอดผู้ติดตามสูงที่สุดในโลก ตามมาด้วยอันดับ 2 คือ ลิโอเนล เมสซี่ นักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินา ที่มียอดผู้ติดตามประมาณ 506 ล้านคน ทำให้เขายังคงเป็นหนึ่งในสองนักกีฬาที่มีอิทธิพลสูงสุดบนแพลตฟอร์มนี้ อันดับ 3 คือ Selena gomez ศิลปินและนักแสดงชาวอเมริกัน ผู้มียอดผู้ติดตามประมาณ 417 ล้านคน ส่วนอันดับ 4 และ 5 มีตัวเลขใกล้เคียงกัน โดยอันดับ 4 คือ ไคลี่ เจนเนอร์ บุคคลในวงการสื่อออนไลน์และธุรกิจชาวอเมริกัน มียอดผู้ติดตามประมาณ 392 ล้านคน และอันดับ 5 คือ ดเวย์น จอห์นสัน นักแสดงและอดีตนักมวยปล้ำชาวอเมริกัน ซึ่งมียอดผู้ติดตามในจำนวนที่ใกล้เคียงกับไคลี่ เจนเนอร์